สวัสดีครับ ผมใหญ่ธนากรจากบริษัท codemobiles นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะสอนนะครับ เขียนตัวโปรเจกต์ Node.js เราให้ Connect กับตัว Database นะครับ ซึ่ง Database ตรงนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นลักษณะแบบ Relation นะครับ หมายความว่ายังไงก็คือมีตัว Table Row Column นะครับ ก็จะมี Database ที่เป็นลักษณะ Relation แบบไหนบ้างล่ะ แบบ SQL Server MySQL นะครับ Postgres นะครับ มีตัว MariaDB อะไรพวกนี้นะครับ SQLite เป็นต้นนะครับ พวก Database พวกนี้คือลักษณะแบบ Relation หมดเลยนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวเรื่อง Database นะครับ ผมอยากให้นักเรียนเข้าใจเรื่องของ Database ก่อน เพราะว่าในเนื้อหาตรงนี้ผมไม่ได้มานั่งปูว่า Database คือยังไง Table Row Column คืออะไร เราพร้อมที่จะทำ Database แล้ว ดังนั้นเราก็ต้องมีความรู้เรื่อง Database พื้นฐานก่อน ทีนี้ผมแนะนำเว็บไหนดีล่ะ ผมก็แนะนำเว็บ W3 School Database เนี่ยง่ายๆนะครับ ก็ลองไปนั่งอ่านดูนะครับว่าเกี่ยวกับตัว SQL Tutorial เนี่ยนะครับมันเป็นยังไงนะครับ ต้องให้เวลามันนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ทุกคนรู้จัก Database แล้ว รู้จัก Table รู้จักคำสั่งพวก SQL นะครับต่างๆ เราก็พร้อมที่จะเรียนแล้วนะครับแต่เรื่องถัดมานะครับที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับ อาจจะเป็นเรื่องใหม่นะครับ ตรงนี้เราเรียกว่า ORM นะครับ ORM ตรงนี้ย่อมาจาก Object Relation Mapping นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการติดต่อ Database ในลักษณะ Object Relation Mapping หรือ ORM นะครับคำถามก็เกิดขึ้นว่าทำไมผมต้องใช้คอนเซปต์ของตัว ORM ด้วยล่ะนะครับคอนเซปต์ ORM คืออย่างนี้ครับ อันนี้ผมจะอธิบายคอนเซปต์ก่อนนะครับ สมมุติผมมีตัว Database นะครับ ชื่อว่า Code Mobile นะครับ ผมมี Table นะครับ User แล้วผมก็มี Table นะครับ ที่เป็นตัววิดีโอนะครับ ตอนนี้เรามี 2 Table นะครับ ใน Table นะครับ เราจะประกอบด้วยอะไรครับ ก็จะมีตัวส่วนของตัว Column นะครับ เพื่อบอกว่าเรามีอะไรบ้างเรามี ID นะครับ เรามี name นะครับ อันนี้เป็นของ user ก็เป็น first name ละกันนะครับ first name last name นะครับ อันนี้คือคอนเซปต์นะครับ ผมไม่ได้เขียนจริงๆนะครับ ให้เห็นภาพคอนเซปต์ ถัดมานะครับ table นะครับวิดีโอผมก็มีอะไรบ้าง มี ID มี name นะครับ แล้วก็มี detail อะไรประมาณเนี้ยนะครับ อันนี้คือคร่าวๆนะครับ สังเกตว่านี่คือ table ของเรานะครับ มีอยู่ 2 table ใน table ก็จะประกอบด้วยข้อมูล row นั่นเอง ทีนี้นะครับ เมื่อก่อนเวลาเราจะจัดการนะครับ เช่นสมมติผมยกตัวอย่างว่าผมอยากจะ select ข้อมูลตัวนี้ เราก็ต้องพิมพ์อะไรครับ เราก็จะพิมพ์ select นะครับ star from นะครับ table ก็คือชื่อว่า user เราก็จะได้ข้อมูลของตัว user ขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับเราจะใช้หลักการอันหนึ่งเขาเรียกว่า ORM ORM คือ Object Relation Mapping คือการทำอย่างนี้ครับ เราจะไม่ select star from อย่างนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนใหม่ครับ เราจะเปลี่ยนเป็น find all ครับ หรือquery all นะครับ ไอ้ query all หรือ find all ตรงเนี้ยมันขึ้นอยู่กับอะไร มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ library ของ ORM ที่ใครพัฒนาล่ะนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนสร้างนั่นเองนะครับ แต่เบื้องต้นให้เรารู้ไว้เลยว่าเราจะไม่ select star แล้วเราจะใช้ฟังก์ชันในการจัดการนั่นเอง ซึ่งข้อดีของการเรียกฟังก์ชันอย่างนี้ก็คือลดข้อผิดพลาดในเรื่องของการพิมพ์พวก SQL ตรงนี้ บางคนอาจจะพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกนั่นเอง นี่คือข้อแรกละ มันช่วยให้เราพัฒนาได้ไวขึ้นนะครับ ถัดมานะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตัวเปลี่ยนแปลง Database ครับ เช่นตอนนี้นะครับ เวลาเราทำงานเนี่ยเราเป็น Dev Environment ถูกต้องไหมครับเราเป็น Dev Environment เราอาจจะ Connect Database MySQL บนเครื่องเรา แต่พอเราขึ้น Production นะครับ เราก็อยากจะใช้ Database ที่เป็น SQL Server หรือจะเป็นสภาวะตอน test นะครับเราอาจจะเป็น Database นะครับPostgres อะไรประมาณเนี่ยนะครับ ซึ่งไอ้ Database พวกเนี้ยนะครับ มันจะไม่ตรงกับ environment เลย ก็เกิดคำถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เราจะ connect ยังไงล่ะ เราก็ต้องมานั่งเปลี่ยนแปลงคำสั่งมันแต่ละอย่างถูกต้องไหมครับ เพราะว่าแต่ละ Database ก็จะมีคำสั่งไม่เหมือนกัน ทีนี้ถ้าเราใช้หลักการ ORM นะครับ มันจะแปลงอย่างนี้นะครับ ORM ย่อมาจาก Object นะครับ เราก็จะทำการสร้าง Object ขึ้นมา อันดับแรกเราจะทำอย่างนี้ก่อนนะครับUser ซึ่งไอ้ class user ตรงนี้นะครับ เราก็จะทำการ mapping กับ table ครับmapping table อย่างนี้เลยเราจะ mapping ยังไงล่ะ เราก็จะมีอย่างนี้ครับผมอิงภาษาทั่วไปนะครับ int string name อย่างนี้นะครับ สรุปว่าเรากำลังสร้างโค้ดนั่นเองนะครับเราจะเขียนโค้ด และให้โค้ดตัวนี้นะครับโค้ดตัวเนี้ยมันมา mapping กับตัว table นะครับ เวลาเราจะจัดการฐานข้อมูลนะครับ เราก็เรียกอย่างนี้เลยครับ user ตัวนี้ขอเป็นตัวใหญ่หน่อยนะครับ นี่คือคอนเซปต์คร่าวๆนะครับ ไม่ใช่ของจริงนะครับ ถัดมาเราก็เรียก find all เนี่ย เบื้องหลังมันก็คือคำสั่ง select star ครับ คือคำสั่ง select star สังเกตว่านี่คือลักษณะแบบ ORM นั่นเองนะครับ ก็คือเราเอา object มา mapping แล้วเราก็เรียกใช้ฟังก์ชันเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมานั่งเขียน SQL command นี้เลย ต่อไปเราทำอะไรอีก เราเพิ่มแล้วก็ insert นะครับ หรือบางคนก็ใช้คำว่า add กัน แล้วเรา add ยังไงล่ะ เราก็โยนตัว user เข้าไปเลยครับ อย่างนี้เข้าไปเลย ใส่ค่าเข้าไปนะครับ สังเกตว่าทุกอย่างเราไม่ได้ใช้ SQL command เลย ถ้าเราใช้ SQL command เราก็ต้องพิมพ์คำว่า insert into ถูกต้องไหมครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราสร้าง object แล้วโยนไปได้เลย เดี๋ยวเบื้องหลังมันจะคือ insert into นั่นแหละนะครับของแต่ละ database นั้นๆนะครับ นี่คือความสามารถของ ORM นั่นเองนะครับ มองทุกอย่างเป็น object แล้วก็ relation mapping ถ้าผมจะสรุปก็คือเราเขียนโค้ดให้มันไป mapping กับตัว database table นั้นๆเองนะครับ แล้วเราก็เรียกใช้ฟังก์ชันอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับทีนี้ตัว ORM นะครับ มันเป็นแค่คอนเซปต์นะครับ มันก็มีคนพัฒนาเป็น module library ต่างๆนะครับถ้าเป็นทางฝั่ง .NET นะครับ ก็จะมีตัว EF นะครับ ถ้าเป็นในฝั่งของตัว Java ตัวนี้ก็จะมีชื่อว่า Hibernate อะไรประมาณนี้นะครับแล้วของตัว JavaScript ล่ะก็มีอยู่หลายตัวนะครับ มีอยู่หลายตัวเลย แต่ผมจะแนะนำตัวนี้นะครับเข้ามาที่ตัวเว็บไซต์เขาดีกว่า ตัวนี้ชื่อว่า C เรียวไหลSQLite นะครับSQLite นะครับเป็นการเอาตัว Concept ORM นะครับมาทำเป็น Library ในฝั่งตัว JavaScript นั่นเองนะครับ ซึ่งมันรองรับ Database อะไรบ้างล่ะ Postgres MySQL Mariam SQLite แล้วก็ SQL Server นะครับ ทีนี้ก็เห็นภาพแล้วนะครับว่าตัว Concept ORM เนี่ยมันก็มีคนมาพัฒนาเป็นลักษณะแบบ module Library นั่นเอง เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเรียกใช้นะครับ อันดับแรกก็คือเราจะต้องทำการติดตั้งตัว SQLite ก่อนนะครับ เราก็กลับมาที่ตัวโปรเจกต์ของเรา ไฟล์นี้ผมลบทิ้งนะครับ กลับมาที่โปรเจกต์ของเรานะครับ มี1 Windows เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ split ออกมานะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะทำการลงตัวนี้นะครับcopy เลยทีนี้ขีด save คืออะไรล่ะ เมื่อก่อนครับ มันจะไม่ทำการเอาตัวชื่อของตัวที่เราติดตั้งเนี่ยไปไว้ใน package.json เราเลยต้องมีคำว่าขีดขีด save นะครับ ก็คือเป็นตัว Node เวอร์ชันเก่าๆนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ทำการ copy ตรงนี้ไปวางได้เลย คือเราจะขีดขีด save หรือเราไม่ขีดขีด save ณ ปัจจุบันที่ผมอัดคลิปอยู่มันค่าเท่ากันนะครับ ขีดขีด save ก็คือเดี๋ยวมันจะมาเพิ่มที่ตัว package.json นั่นเองนะครับ เมื่อก่อนตัวเวอร์ชัน npm มันเก่านั่นเองนะครับเราเลยต้องเติมขีดขีด save นะครับ document ก็เลยมีขีดขีด save ให้นั่นเอง แต่เบื้องต้นคือเราไม่ต้องขีดขีด save ก็ได้ครับ ทีนี้ตัวนี้นะครับมันบอกว่าผมไม่รู้จักเพราะว่าผมก๊อปตัว dollar sign เกินมานะครับ ผมก็ทำการ install ไปแล้วนะครับ SQLite นะครับ การใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ แต่คำว่าง่ายของผมก็คือครั้งแรกมันอาจจะดูยุ่งยากนิดนึง แต่พอใช้แล้วนะครับ เริ่มเห็น pattern มันแล้ว มันก็จะมองทุกอย่างเป็น pattern นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็คลิปวิดีโอนี้ก็คงอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของตัว ORM นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปเราก็จะเริ่มมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัว SQLite นะครับ แล้วก็มาทำการประยุกต์กับตัวโปรเจกต์ Node.js เรานะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ